สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับวันนี้ช่องกูรูปะครับก็นำคอนเทนต์ที่เพื่อนๆถามกันมาอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาจำแนกความแตกต่างระหว่างมารูเต็งกับตันโจนะครับว่ามันเหมือนมันต่างกันยังไงอย่างไหนเรียกว่ามารูเต็งอย่างไหนเรียกว่าตันโจแล้วก็ด้านหลังผมเนี่ยก็ใน อี พี หน้าเนี่ยผมก็จะทำคลิปเกี่ยวกับบ่อกระจกบ่อเนี่ยว่ามันเป็นยังไงแล้วก็สร้างกันยังไงนะฮะ ก็วันนี้ก็เห็นเสื้อที่ผมใส่นะครับเป็นคอลเลกชันของช่องกูรูปะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเป็นแบบนี้ ก็สำหรับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจเสื้อตัวนี้นะครับก็อุดหนุนเราได้ ครับตอนนี้เราก็ตักปลา สี่วาไรตี้มาในอ่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาทำความรู้จักแล้วก็ ความต่าง ในแต่ละตัวว่ามันเหมือนมันต่างกันยังไงเราจะเรียกชื่อยังไงให้มันถูกต้องแล้วก็คำว่า ตันโจกับมารูเต็งเนี่ย ถ้าเราพูดอย่างเดียวมันอาจจะยังไม่เห็นภาพตอนนี้เราก็นำปลาขึ้นมาแล้ว ว่าเราจะเรียกตันโจหรือจะเรียก มารูเต็งดีบางทีเราไม่เก็ตนะครับผมผมนึกออกนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เริ่มเลี้ยงปลาใหม่ก็คือเขาบอกว่ามารูเต็งกลมๆ เวลาผมไม่เห็นตันโจผมก็เอ๊ะตัวนี้มารูเต็งไหมไม่ใช่ครับทีนี้ มันเหมือนหรือว่ามันต่างกันยังไงก็มาดูกันเลยครับผมจะพูดถึงตันโจก่อนนะครับเริ่มจากตันโจโกชิกิก็เป็นปลาห้าสีนะครับ ตันโจเนี่ยมันมีสำหรับ วาไรตี้แรกนะครับตันโจโกชิกิเนี่ย มันก็จะมีทั้งแบบกินลินและไม่กินลินนะครับตัวนี้ก็เป็นกินลินตันโจโกชิกิสังเกตว่าคำว่าตันโจเนี่ยมันจะมีสีแดงเฉพาะอยู่ตรงหัวนะครับแล้วก็มีสี ดำผสมสีม่วงนะครับอยู่ที่ตัวตัวนี้ต้องเป็นปลาที่เลี้ยงก่อนนะครับต้องเลี้ยงในน้ำเย็นก็จะเป็นปลาที่เลี้ยงยากนิดนึง แต่ตัวนี้รูปร่างหุ่นก็ดีนะครับความเป็นกินลินพอใช้ได้ แต่วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องตันโจก็คือเป็นกินลินตันโจโกชิกินะครับเห็นไหมครับว่าที่หัวมีเฉพาะแดงถึงเรียกว่าตันโจ อีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับเป็นโกชิกิเหมือนกันแต่เราจะไม่เรียกว่าตันโจแล้ว เห็นไหมครับว่ามันกลมๆเหมือนกันทีนี้เราจะนึกภาพออกแล้ว สำหรับปลา สองสายพันธุ์นี้ครับเป็นปลาจากโกชิกิเหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นตันโจโกชิกินะครับขวามือผม ตัวนี้เป็น มารูเต็ง โกชิกินะครับไม่ใช่ตันโจเพราะว่าแดงมันไม่มีเฉพาะที่หัวมันมีที่ตัวด้วย แล้วมันก็มีพื้นนะครับพื้นก็จะเป็นสีม่วงดำนะครับแต่ตอนนี้มันยังออกเทาๆอยู่ เป็นสายพันธุ์ที่เลี้ยงยากต้องเลี้ยงในน้ำเย็น ถ้าเกิดบ่อไหนบ้านไหนมี chiller นะครับหรือว่าบ่อน้ำเย็นเนี่ยก็สามารถที่จะเลี้ยงปลาสายพันธุ์นี้ได้ ก็สำหรับส่วนตัวผมว่าผมชอบเลี้ยงโกชิกิตัวผู้นะครับเพราะว่าพื้นสีม่วงม่วงเทาเนี่ยมันจะเข้ม ตัวนี้เรียกมารูเต็งนะครับ พอนึกออกแล้วนะครับ มารูเต็งก็คือกลมๆที่หัวมีแดงที่ตัวเรียกมารูเต็ง มีกลมๆที่หัวมีแดงที่ตัว ตันโจนะครับ มีแดงเฉพาะที่หัวอย่างเดียวนะครับ มีแดงเฉพาะที่หัวอย่างเดียว ที่ตัวไม่มีแดง ก็เสร็จสิ้นไปหนึ่งสายพันธุ์นะครับที่เห็นได้ง่ายๆ อันที่สองนะครับก็เป็นมีความต่างมีความ special นะครับ แล้วก็มีความเป็น rare item นะครับ มีความเป็นเอกลักษณ์ ตัวนี้ คือ คุโรมารูเต็งนะครับ คุโรก็แปลว่าดำ มารูเต็งก็คือกลมๆที่หัว แต่ตัวนี้ถ้าเกิดเอาสีดำที่ตัวออกก็จะเป็นคุโรตันโจนะครับ พอนึกออกไหมครับ ผมพยายามจะพูดช้าๆนะครับ ตัวนี้เป็น คุโรมารูเต็งคาวาริกอยนะครับ ตัวนี้มีความพิเศษเป็นปลาด้อยเกล็ดใหญ่เกล็ดทั่วตัวเลย มันแปลกมากครับ ตัวนี้เป็นปลานำเข้านะครับ จากญี่ปุ่น ถ้าเราไม่ไม่เห็น ไม่ทราบมาก่อนเนี่ยโอ้ตัวนี้มันเหมือนปลาไทยเลยนะ เพราะว่าปกติเราจะไม่ค่อยเห็นปลาด้อยเกล็ดใหญ่ ของประเทศญี่ปุ่นเขาผลิตกันมากนักนะครับ ตอนนี้ก็มีความหลากหลายนะครับ ในเรื่องวาไรตี้เยอะมาก ก็เหมือนกับบ้านเรานะ ตัวนี้ก็มีความ สมบูรณ์ค่อนข้างดี แปลกไหมครับ สีดำที่หัวนะครับ คุโรมารูเต็งนะครับ ตาดำเมี่ยมเลย ผมว่าวันดีคืนดีนะตัวมันน่าจะดำหมดนะ จะเป็นปลาที่ น่าศึกษานะครับ น่ามีไว้ประดับบ่อ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้ มีความ special ค่อนข้างมาก เพราะว่าเป็นปลาโตไซ ปลาโตไซก็คือคำว่าโตไซเนี่ย ปลาโตไซเนี่ยที่เราเรียกว่าโตไซเนี่ยคือปลาอายุไม่เกิน สิบสอง เดือน โดยปกติแล้วประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะเริ่ม breed ปลากันตั้งแต่มิถุนากรกฎาเนี่ยเขาจะเริ่ม breed ปลาแล้วก็เอาปลาลงบ่อดิน ถ้าปลาที่มันเกิด มิถุนาเนี่ยแล้วก็มาถึงมิถุนาหนึ่งอ่ะเขาก็จะเรียกว่า เต็มเต็มของโตไซแล้วพอเป็นกรกฎาเนี่ยจะต้องเริ่มเรียกว่าอาเกะนิไซแล้วนะครับฉะนั้นก็เรียกอายุปลากันให้ถูกนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น มารูเต็งคินไดโชวา ตัวนี้ผมทราบรายละเอียดของปลาตัวนี้ดี เพราะว่าเป็น ปลาจากเฮียไพศาลนะครับ ลูก Thunderbird เป็น generation แรก ตัวนี้นะครับผมจะพูดยาวนิดนึง ก็คือตัวนี้ถ้าเราปิดแดงนะครับ ปิดแดงทั้งหมดเลย เอาแดงออกนะครับ เอาแดงออกให้หมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นตันโจโชวานะครับ ถ้าเราเอาแดงออกหมดเลยเนี่ย เป็นตันโจโชวา แต่ถ้ามันกลมๆที่หัวแล้วก็มีแดงที่ตัวเนี่ย เราจะเรียกว่ามารูเต็ง นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมารูเต็งคินได คินไดคืออะไร คินไดก็คือโชวาที่มีดำน้อย บางท่านอาจจะเรียกว่า modern โชวาแต่ก็คือคินไดโชวานะครับ เหมือนกันนะครับ modern โชวากับคินไดโชวาเหมือนกัน นี่นะ มารุมารูเต็ง คินไดโชวา ดำน้อยขาวเยอะ โชว์ขาวเยอะ ตัวนี้ก็ดูสบายตา เวลาที่มันใหญ่มันล่ำมันอวบแล้วเนี่ย ตัวนี้ก็จะดูมีความลงตัวค่อนข้างเยอะ ก็สำหรับ อี พี นี้นะครับก็สืบเนื่องมาจาก อี พี ก่อนหน้านี้ในเรื่องตันโจนะครับว่าตันโจกับมารูเต็งมีความเหมือนความต่างกันยังไงจะเรียกชุกเรียกชื่อยังไงให้ถูกนะครับวันนี้เราก็นำเสนอในแบบของเราแล้วนะครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วเราว่าครับว่าจะนำเอาไปใช้เอาไป อะไรล่ะเพิ่มทักษะในการเรียกการอะไรก็ได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ กับเพื่อนๆกับ เอฟ ซี ของเราไม่มากก็น้อยวันนี้ก็ฝากนะครับฝากเสื้อช่องกูรูปะครับเป็นคอลเลกชันของเราแต่เพียงผู้เดียวนะครับ หากชอบก็สนใจสั่งซื้อกับเราได้นะครับตัวละเพียงสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับเราไม่ได้ขอเงินนะครับแต่ถ้าเกิดท่านชอบคลิปเราสนับสนุนเรา support เราให้เรามีแรงมีกำลังใจในการคลิปทำคลิปดีๆให้กับเพื่อนๆก็สนับสนุนเราได้นะครับ ก็ก่อนจากกันวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องกูรูปะครับนะครับวันนี้ลากันแต่เพียงเท่านี้นะครับ